ลาดนัดโคกระบือทางอันบ้านนาเหมืองน้อยพี่น้อง มื้อนี้ควายก็พอมีบ่ได้เบิ่งอยู่ บ่หลายปานใด ทั้งขุนควายเวียดอยู่ ทั้งทงอยู่ อุ้ย เนาะ ของแม่อ่อง ขายเบิดแล้วปะแม่อ่อง
บ่ได้ขายจักโต
ยังบ่ได้ขายอยู่ติ โอ้ แม่สาวตัวเนาะ
ว่าสิแยกให้เพิ่น ยังบ่กล้านี่ก็เลย
เท่าใด ใส่แม่มัน มีแม่บ่นี่
นี่บ่แยก เจ้าบ่ต้องหาเรา
ฮะ
เรากินโลด
ตัวเท่าใด รายเท่าใด
ละ 12,000
รายละ
โอ้ เพิ่นว่าละ 12 เนาะ แม่เบิดซุโต 12,000 12,000 พี่น้อง ตัวละ 12,000 จักตัวละเฮาเอามา
สี่ตัวจ้ะ
สี่ตัว
One, two, three, four.
ตัวก็ 12,000 คือกัน ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันเบิด
นี่พี่น้อง
ทุกก็ควายขวด
เนาะ
คันแม่นนั่น
คันยก
สี่เลยนั่นต่อได้หลายจ้ะ
โอ้ เพิ่นว่ายกสี่นี่ลดได้หลาย
เออ อย่าว่าต่อได้หลาย
เนาะ
ต่อได้หลาย ตัวมันก็ต่อกันคือเก่า
เพิ่นว่าให้มันยกทั้งสี่ตัว
ถ้าสี่นี่ประมาณตัวละ 9,500 ก็ได้
บ่
บ่
โทษได้พี่เด้อ
เออ เพิ่นว่าหั่น อันต่อได้อยู่ ได้หลายเติบเนาะ
แบบต่อเป็นหมื่นพุ้นน่ะ ต่อเป็นหมื่นกว่าพุ้นน่ะ
เพิ่นว่าตัวละ 12 ว่าซั่น
ตัวละ 12
ราคาเดียวกัน เออ ราคาเดียวกันเนาะ แต่ว่าหันซื้อทั้งสี่ตัวนี่เพิ่นว่ามีส่วนลดได้หลายเด้อพี่น้อง เออ มีส่วนลดได้หลายอยู่
มีส่วนลดได้หลาย
นี่พี่น้อง
รถก็อย่ารถพี่เลิกหลาย
ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาแม่อ่องเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
84 จ้ะ
084
393
393
5164 จ้ะ
5164 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจโทรเข้ามา แม่นาง แม่นางพี่น้อง เนี่ย พ่ออยู่ข้างตลาดบ้านนาเหมืองน้อยนี่แหละพี่น้อง เอาไปเราห้อยอ้วนแม่ลูก
ของอันห้อยนี่เพิ่น
บ่ โอ้ ของห้อยกล้องเก่าๆ 25,000 เพิ่นว่าเนาะ
กล้องคนโก้
ลูกแม่หรือลูกทกเหรอ
ผมบอกให้
ลูกแม่
กล้องคนโก้หากินกับคนโง่ตลอด
บ่ โอ้ ลูกแม่เพิ่นว่า ลูกแรกมันบ่
ลูกสอง
ลูกสอง ลูกตัวที่สอง ฮะ ลูกได้เท่าละตัวเนาะ แม่นี่สูงร้อยเท่าไหร่ฮะ เพิ่นว่า 130 บวกอยู่
ไว้ข้านหลับโทรศัพท์
ราคาเปิดไปเท่าไหร่ล่ะ
เปิด 25,500 ครับ
โอ้ 25,500 25,500 ราคานี่ยังสิต่อได้อีกอยู่
ได้อีกอยู่ครับ
พร้อมส่งเลยเนาะ
ส่งอยู่คันบ่ไกล
บ่ไกล เพิ่นว่าส่งบ่ไกล
บ่ 50 โลส่งฟรี
โอ้ บางหานี่เนาะ ได้ 25 เลย ได้ 50 โลฟรีอยู่ เบอร์ติดต่อเขาเบอร์ใดล่ะบัดนี้ 086 240
ขายแล้วบ่ล่าง
4753 พี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อพี่น้อง 15 บ่ ลูกน้อยๆ นี่บ่ มาเอาลงมา โอ้ 15,000 ไปลูกหลาไปลงไป นี่ก็ของห้อยกล้องคือกันล่ะ แม่ลูก ลูกแม่อย่างดี โอ้ย ลูกแม่พี่น้อง
ลูกพี่ตีซื้อบ่หาให้กับไรแล้วจัก 300 แล้วขายลูกพี่กล้อง
เพิ่นว่าราคา 15,000 มาติ นี่พี่น้อง ยังต่อได้อีก แม่ลูก ลูกแม่เด้นี่ ลูกแรกเด้เนาะ ลูกแรก ลูกแรก
ลูกตัวเดียว ลูกตัวเดียว
ผู้ใดสนใจละโทรเข้ามาเบอร์เมื่อกี้นะพี่น้อง <coughs> เบอร์เมื่อกี้นี่ล่ะ เบอร์ห้อยกล้องเก่าๆ นั่นล่ะ ควายงาม
ผู้ใหญ่เจี๊ยบจักบาทลูกพี่
แม่สาวงามๆ เลย
30,000 เว้าใหม่ เว้าใหม่
เว้าใหม่ดิ ของไผล่ะนี่
เว้าความใหม่ เออ นี่ อันนี้ของอัน
ของเวียดร้อนบ่ เวียดร้อนได้หยังละมามื้อนี้ ของเวียดร้อน เนี่ยได้มาเนี่ยมันได้หยัง ได้หยังมามื้อนี้
มาแล้ว ขายไปแล้ว
ขายเบิดล่ะ
แม่น ขาย
ของไผซั่นตัวนี้
ของเวียดกล้องบ่
ของเวียดกล้องติ
อันหัวหน้ากล้องเอ้ย จักบาทเพิ่น
เวียดกล้องว่าซั่น
21,500
โอ้ เพิ่นว่า
ตัวเดียวดิ
21,500 ว่าซั่น
เปลี่ยนกับของผมบ่
แลกกันบ่ติ แม่เรียกแม่ลูกนี่
เรียกลูกเก้าเจริญผมบ่
<laughs> เพิ่นว่า 21,500 ว่าซั่น ของห้อยกล้องเก่าๆ คือเก่าแล้วล่ะพี่น้องเนาะ โทรเข้าไปหาเราโลด เบอร์นั่นละ เบอร์ในห้อยกล้องนั่นละ
สมแล้ว
ม่านเนาะ ใส่ลูกมันว่านำบ่
โอ้ ลูกแม่ดิ
โอ้ ลูกแม่
นี่ ลูกตัวนี้
นี่ลูกแม่เนาะ นี่พี่น้อง
ตัวนี้โคมนี้
นี่โคมหนึ่งเนาะ อันนี้โคมหนึ่งราคาเดียวกันบ่
ตัวนี้มาแล้วออกแล้วนี่เดือน
โอ้ ใกล้สิออกแล้วตัวนี้เนาะ
ใกล้สิออกแล้ว
แม่สูงเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้สูงประมาณ 100 ได้หัว 130
135 เนาะ ความสูงของแม่เพิ่นน่ะ ลูกแม่
ลูกแม่คือกัน
ลูกแม่ ลูกตัวที่เท่าใดฮะ
ฮะ ลูกสองในท้อง
เพิ่นว่าลูกตัวที่สองในท้องพี่น้อง ราคาตัวนี้เท่าไหร่นี่
ราคาตัวนั้นบ่ ตั้งไว้แล้วว่า 4,500
24,500 เนาะ นี่พี่น้องแม่ลูกนี่ 24,500 เฉพาะแม่นี่ แม่นี่เด้บัดนี่
ตัวนี้ตั้งไว้ 3,000
โอ้ 23 ลูกเก้าเจริญ
ลูกแม่ แม่มันก็สมแล้ว
โอ้ แม่สมคือกัน แต่ว่าหันมาบ่แก่คือตัวนั้นเนาะ
บ่แก่คือตัวนั้น
ตัวนี้ใกล้สิออกแล้ว ตัวนี้ก็ 23 บ่
ครับ 23,500 ราคาตั้งไว้
ราคาตั้งไว้ซื่อๆ พี่น้องนี่ แม่ลูกนี่ 23,500 ราคาต่อรองได้เนาะ ส่งคือเก่าเนาะ
ส่งคือเก่าครับ
ห้อยอ้วน เบอร์ติดต่อเบอร์
096
096
463
เนี่ยก็
463
463
0729
0729 พี่น้อง
โทรมาไวๆ โทรมาไวๆ
เพิ่นว่าโทรไวๆ เด้อ เพิ่นว่าสิได้ไปส่ง
แล้วก็ฝากบอกกันดาบจวงพร้อม อย่าไปสมหลายงัวนั่น
โอ้
สมคนนำแหน่
โอ้ เพิ่นว่าดาบจวง ดาบจวงใส่บ้านเพิ่น
ดาบจวงคนบ้านนั่นนี่ บ้านหยังวะ
บ่ เพิ่นสมงัวบ่
บ้านนาเมือง เออ
โอ้ นาเมือง เพิ่นสมงัว
รับตำรวจ
เพิ่นเป็นตำรวจ ห้อยอ้วนว่าจะสมแต่งัวหลายว่าซั่น เออ
หาสมงัวอย่างเดียว
หาสมงัวอย่างเดียว
พ่อพันธุ์เรางาม
โอ้ พ่อพันธุ์งามเพิ่นว่า
หาพ่อพันธุ์
ดาบจวง ดาบจวงว่าติชื่อเรา เพิ่นว่าห้อยอ้วนฝากถึงดาบจวงให้เด้อว่าซั่น อย่าสมแต่งัวหลายว่าซั่น
มันบ่ได้ เขาบอกตัวละ 160 นั่น
โอ้ ลูกตัวผู้
มันตัวละพันปลาย
แม่ลูก
นัดสองนัด นัดที่สาม
เพิ่นว่าจักบาทล่ะ
จังซั่น
เพิ่นว่าจักบาทล่ะ
จักบ่อย่างนั้นเพิ่นจะ
เขาไปผู้ใหญ่บ้านนี่
ของผมนี่ครับ
จักบาทล่ะราคาเพิ่น
30,000 ครับ
เพิ่นว่า 30,000 แม่ลูกพี่น้อง
ครับ ใบหลอดครบทั้งแม่ทั้งลูก
โอ้ มันลูกบักหยังล่ะ
ลูกบักเจริญ
บ่แม่น
บ่ ลูกบักเพชรอุดร ลูกบักสร้าง
โอ้ย จักบักมันอยู่ในรถ
โอ้ แต่ว่ามีใบมันอยู่ ใบเพิ่นอยู่ในรถเนาะ
เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งเด้อลุงมนต์นะ
ใบอยู่ในรถเพิ่นว่าแม่ลูก โอ้ หนังหนาดีเด้พี่น้อง นี่ เดี๋ยวเพิ่นไปเอาใบมาก่อน
เอาแล้ว
เพิ่นว่า 30,000 ว่าซั่น นี่พี่น้อง ตัวลูกตัวผู้ เดี๋ยวเพิ่นไปเอาใบอยู่ เพิ่นว่าเพิ่นมีใบ มีใบมาอยู่ ใบพ่อแม่มันนั่นล่ะ นี่พี่น้อง ของผู้ใหญ่เจี๊ยบ เพิ่นไปเอาใบมาอยู่ เนาะ คัน 22 บ่ต้องเอาใบมาเนาะ
บ่ต้องเอาใบดอก
เพิ่นว่า 30,000 เท่าไหร่
โอ้ มันบ่ไหว
บ่ไหวเนาะ เพิ่นว่ามัน 22 บ่ต้องใส่ใบยากว่ะ โอ้ย ต่อ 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 นี่ใบเนาะ
นี่ครับ
ใบ
นี่แม่มันครับ ตัวนี้ใบ
โอ้ เกิด ใบเกิด ใบเกิดแม่
นี่ตัวลูก
ลูกท้องใบเพิ่นตัวนี้
เขาเก็บไว้คักนี่ โอ้ ลูกมันนี่ บักเพชรภูแพง
เพชรภูแพงลูกพี่น้อง
30,000
30,000 แม่นี่ลูกท้องใบ แม่ลูกท้องใบ ลูกเพชรภูแพงเนาะ
นี่ใบ
ราคา 30,000 ราคาต่อรองได้พี่น้อง ของผู้ใหญ่เจี๊ยบ ลูกท้องใบเด้ พันธุ์ดีอยู่พี่น้อง พันธุ์ทั้งแม่ พันธุ์ดีทั้งแม่ทั้งลูกเด้ ลูกก็ลูกเพชรภูแพง เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์ใดล่ะ
085 ครับ
085
729
729
9259 ครับ
9259 เนาะ ของผู้ใหญ่เจี๊ยบพี่น้อง บ้านอุ่มเหมา นี่ เป็นควายเลี้ยงเด้พี่น้อง มีตระกูลเด้ มีตระกูล ลูกท้องใบ แม่มันลูกท้องใบ ลูกเพชรภูแพงพุ้นเด้ ถือว่าควายมีตระกูลอยู่ ราคา 30,000 ราคาฮ้องพี่น้อง เพิ่นต่อรองก็จะได้อยู่ เป็นตาเลี้ยงอยู่พี่น้อง แม่นี่เป็นตาเลี้ยงอยู่ ผู้ใดสนใจแล้วก็อย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นโดนมีทีหนึ่งเด้ ควายมีตระกูลที่เขาจะเอามาขาย ราคาบ่แพง ควายบ้านๆ นี่ก็แม่ลูก แม่ลูกเจ้าของก็บ่อยู่ เจ้าของบ่อยู่ จักบาทอะแม่ลูก
ตัวละเท่าไหร่ ตัวนั้น 12
โอ้
7,000
12 กับ 7,000 เป็น 19 เพิ่นว่า 12 กับ 7,000 ว่า เป็นแม่ลูก ลูกกับแม่ เพิ่นกำลังสิเอาเมือ ลูก 7,000 แม่ 12 ควายเวียดนามที่เพิ่นซื้อมารวบรวมไว้ เพิ่นสิส่งออกประเทศนอก เพิ่นมารวบรวมไว้ทางตลาดอันนาเหมืองน้อย แต่ว่ามื้อนี้เวียดบ่อยู่ เพิ่นเข้าไปซื้อเอาควายอยู่ทางอันตลาดท่าแร่ เพราะว่าตลาดท่าแร่มันตลาดมีแต่ควายอย่างเดียว ควายหลาย เพิ่นควายบ่พอรถ เขาเจ้าเลยบ่รอซื้อ แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าซื้อมาไว้ นี่พี่น้อง แต่ว่าเวียดนามเพิ่นก็ยังซื้อหนักอยู่เด้พี่น้อง บ่แม่นว่าเลิกซื้อเซาซื้อเด้ เพิ่นก็ยังเร่งซื้ออยู่ บ่ได้ถอยง่ายพี่น้อง บางคนว่าเวียดนามมาซื้อแป๊บเดียวเขาเจ้าก็ถอย เขาเจ้าก็เซาซื้อดอกว่าซั่น บ่แม่นพี่น้อง ที่เขาเจ้าบ่ซื้อ อันที่เขาเจ้าบ่อยู่ซื้อ เพราะว่าหยัง ตลาดบ่มีของให้เขาเพิ่น เพิ่นก็เลยต้องไปซื้อตลาดใหญ่ๆ แต่ว่าเพิ่นหั้นพักอยู่นี่ เพิ่นไปหาซื้อเอาตามหมู่บ้านมา เพิ่นก็เอามากองไว้นี่แหละพี่น้อง เห็นบ่ พุ้นแม่นเบิดล่ะพี่น้อง ฝั่งน้ำฝั่งห้วย แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นเน้นควายหลาย เพิ่นเน้นควายหลายกว่างัว เพราะว่าเพิ่นว่าควายนี่มันขายง่าย ในประเทศเขาเจ้านี่ ขายระบายออกง่าย เพราะว่าประเทศเวียดนามเขาเจ้ากินควาย บ่ได้กินงัวคือเฮา นี่พี่น้อง บ่ได้น้อยเด้ มันบักซาวพุ้นบ่ พ่วงหนึ่งก็ประมาณจัก 50 โต 50 กว่าโต เขาเจ้ายัดใส่พ่วงไป แต่ว่าถ้ามันบ่พอ ตลาดมันซื้อบ่ ควายบ่พอส่ง เขาเจ้าก็ไปเร่งหาซื้อตลาดอื่นมาใส่ไว้ ให้มันพอส่ง นี่จะย้อนแสงจักหน่อย พาพี่น้องมาเบิ่งว่าเวียดนามเขาซื้อไซส์ใด ซื้อขนาดใด นี่พี่น้อง แม่นเบิดแล้วนี่ เห็นบ่ เต็มฝั่งหนอง นี่ แต่ว่าควายระมัดระวังนี่พี่น้อง มันข่าวว่าในตลาดอันนั้นชนคน พูดเอา แม่นเบิดแล้วพี่น้อง เขาเจ้ามาซื้อตลอดนั่นแหละ เขาแต่ว่ามีของให้เขาเจ้า แต่สำคัญมันบ่มีของพี่น้อง ของเขาบ่มี แต่ว่าเขาเจ้าก็ซื้อถืกแน่ เพราะว่าควายมันช่วงนี้ราคาควายพัด ราคาพัดขาลงพี่น้อง